สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ หก กุมภาพันธ์ สองสาม พบกับผมกิตติพงศ์มาวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์ทางการเมืองและการลงทุนนะครับ ชัดเจนนะครับใน weekend ที่ผ่านมา มันมีบอลลูนจากจีนที่ทดสอบภูมิอากาศนั้นลอยเข้าไปในแคนาดาและผ่านเข้าไปในอเมริกาที่มอนทานา ก็ถูกอเมริกายิงตก นี่คือสร้างความขัดแย้งหรือเปล่า ขณะที่แอนโทนี บลิงเคนจะไปจีนอยู่แล้ว ห้าถึงหก กุมภานี้ก็ยกเลิกไปฉะนั้นมาดูโดยภาพรวมทั้งหมด นี่คือความตึงเครียด แต่ผมเชื่อว่ามันไม่ได้มีอะไรเลวร้ายมาก เป็นการสืบเสาะไปทั้ง เอฟ บี ไอ ทั้งอะไร เรามาดูตรงนี้เถอะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาใน December ของอเมริกาเรื่อง Jobless Claim Non Farm Payroll ขึ้นมา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งนั้น แน่นอนตั้งแต่เปิดเมืองเปิดประเทศพฤศจิต่อเนื่อง December คือธันวาคม การจ้างงานแรงงานต่างๆ มันก็จะเกิดขึ้นเรื่องของภาค service บริการต่างๆ นี่คือภาพรวมแล้วครับ และทำให้ตัวเลขนั้นตกต่ำสุดในรอบ ห้าสิบสี่ ปี job rate อยู่ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือชัดเจนว่าเฟดก็ยังต้อง maintain ว่าท่ามกลางการจ้างงานยังมี inflation นั้นก็คงไม่ได้รุนแรง เพราะได้คลายตัวลงมา แม้แต่น้ำมันภาคส่วน แต่ยกเว้นอาหารเท่านั้นเองที่ยังไม่ลง ฉะนั้นในการควบคุมต่อไปก็เชื่อว่าในเดือนหน้ามีนาอาจจะขึ้น ศูนย์จุดสองห้า ไปที่ สี่จุดเจ็ดห้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายก็อาจจะมีเดือนพฤษภาคมอีก ศูนย์จุดสองห้า ไปอยู่ที่ ห้า ถึง ห้าจุดสองห้า ตาม target ของเฟด และทุกคนก็คาดคะเนว่าเป็น soft landing recession แม้แต่ Lawrence Summers เขายังออกมา predict กันว่า soft landing ไม่ใช่เกิด hard landing ในเรื่องของ recession เฟดจำเป็นถ้าอยากจะคลายตัวภาวะเศรษฐกิจที่ไม่เกิดรุนแรงนั้น ก็อาจจะต้องลดดอกเบี้ยไหมในสิ้นปีอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับ ในครึ่งปีหลังโดยเฉพาะเดือน September จนถึง November กับ December อาจจะเห็นเฟดได้ลดดอกเบี้ยลงแน่นอน เพราะทุกอย่างมันเติบโตช้าลง เพราะในเรื่องของเทคโนโลยี เอ ไอ lay off ไปเยอะ แบงก์ต่างๆก็เริ่ม lay off นี่คือภาพรวมนะครับ สิ่งที่เฟดอยากจะเห็นการ lay off ภาคส่วนอื่นในอุตสาหกรรม industrial คงได้เห็นแน่นอน นี่คือภาพรวมทั้งยุโรปเองก็เช่นเดียวกัน จะไม่แปลกใจนะครับ หก กุมภานี้ก็เป็น capture น้ำมันของรัสเซียไม่ให้เกิน หกสิบ เหรียญต่อบาร์เรล แต่อย่าลืมว่ายังมีการซื้อคืนของประธานาธิบดีโจไบเดน สองร้อย ล้านบาร์เรล ในในยุโรปเรื่อง reserve น้ำมันเข้าไป สี่สิบถึงหกสิบ ล้านบาร์เรล ยังเป็นตัวแปรในการซื้ออยู่ และขณะที่ โอเปก ประชุมกับรัสเซียก็คง cut output อีก สอง ล้านบาร์เรลต่อวันถึงตลอดสิ้นปีนี้ จะไม่ต้องแปลกใจครับ น้ำมันมัน maintain อยู่แค่ตรงนี้แหละครับ แต่เมื่อตัวเลขออกมาต่ำสุดในรอบ ห้าสิบสี่ ปี ก็ทำให้มีการ short Commodity ทั้งทองคำที่ขึ้นไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ลงมาเกือบร้อยเหรียญอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นี่คือภาพรวม แล้วกลับไปอยู่ใน currency ยู เอส dollar ขึ้นมา สอง เหรียญทันทีเป็น ร้อยหนึ่ง มาเป็น ร้อยสองจุดเก้า เห็นชัดเจนนะครับทำให้เงินบาทในภูมิภาค Emerging Market อ่อนตัวลง ผมว่าเป็นจังหวะแล้วครับ ที่จะเก็บสะสม Equity เพราะทุกคนแม้แต่ hedge fund ใหญ่ เดราริโอยังพุ่งเป้ามา Overweight in China และยังซื้อในตลาดฮ่องกง และซื้อใน Emerging Market Southeast Asia โดยเฉพาะไทย อินโดนีเซีย มาเลฟิลิปปินส์ และก็เวียดนาม สิงคโปร์ นี่คือภาพรวมนะครับ ต้องดูตัวเลขที่จะเกิด และการเปิดประเทศของจีนนั้น จี ดี พี ปีแล้วของจีนอยู่ที่ สาม ปีนี้เมื่อเปิดแล้วทุกคนก็ forecast ว่า สี่จุดห้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อเมริกาและยุโรป ยุโรปนั้นอยู่แค่ หนึ่งจุดเจ็ด ถึงไม่เกินถึง สอง เท่านั้นเอง นี่คือภาพรวมแน่นอนความแตกต่าง และความเติบโตทำให้การลงทุนเม็ดเงินไหลเข้ามาลงทุน และเลือกครับเฉพาะหุ้นเท่านั้นแหละครับ ที่จะเติบโตแกร่งในอุตสาหกรรมแน่นอน ยังเป็น Healthcare Medical Care อยู่ และในอุตสาหกรรมของ เอ ไอ เทคโนโลยี ห้าจี ที่แข่งขันกันสูงมาก และ Semiconductor Chip ที่สกัดกั้นจีนนั้น ต่อสู้กันอีกยาวนานใน สองถึงสาม ปีข้างหน้า นี่คือภาพรวม ฉะนั้นจะเห็นการ diversify การลงทุน ไม่ต้องแปลกใจเมื่อ earning result ออกมาเช่นเดียวกันครับ ที่ตัวเลขที่อเมริกาลงนั้นมาจาก earning result และมาจาก crisis ของตัวเลขของ job rate เท่านั้นเองที่จำขึ้น ในรอบ ห้าสิบสี่ ปี แต่ว่า weight ขึ้นแค่ ศูนย์จุดสาม นะครับ น้อยมากไม่ได้ สะเทือนเท่าไหร่ ถึงไม่ต้องแปลกใจ ฉะนั้น Apple ถึงลง ห้าเปอร์เซ็นต์ Microsoft ก็ลงหมด แม้แต่ Starbucks ก็ยอดขายตกต่ำลงทั้ง สี่เปอร์เซ็นต์ในประเทศจีน เห็นชัดเจนนะครับ บริษัทธุรกิจต่างๆ ของอเมริกาต้อง pressure ไปที่รัฐบาล Central Bank ของเขาแล้วล่ะครับ ในการที่จะกีดกันการค้าและก่อสงครามธุรกิจหายนะจะเกิดขึ้นกับธุรกิจอเมริกาเอง เพราะจีนบริโภคใหญ่ อินเดียนั้นแค่เติบโตแกร่ง แต่จีนเนี่ยโตมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว demand supply ความต้องการอยู่ตรงนั้นเท่านั้นฉันไม่ต้องแปลกใจว่าจีนถึง diversify และพุ่งเป้าในอุตสาหกรรม อี วี และพุ่งเป้ามาใน Southeast Asia คือไทย อินโด มาเล เวียดนาม ฟิลิปปินส์ ในการแหล่งผลิตอุตสาหกรรมต่างๆใน อี วี และชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่จะ ป้อนอุตสาหกรรมโรงงานเหล่านี้ ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจถึง diversify ออกมาทั้ง Sony ทั้ง เกาหลีใต้ซัมซุงก็มาลงทุนในเวียดนามและลงทุนในแถบ Southeast Asia ทั้งประเทศไทยด้วย แม้แต่ยุโรปและอเมริกาก็มาทั้งนั้น ไม่มีใครไม่มาแล้วครับ และโดยเฉพาะจีนนะครับพุ่งมาประเทศไทยมากที่สุดในเรื่องอุตสาหกรรม อี วี และธุรกิจการท่องเที่ยวเสริมศักยภาพ จี ดี พี ของไทยเติบโตได้แน่นอนแกร่งในปีนี้อยู่ที่ สามจุดห้า ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ได้แน่ ภาคส่วนของการท่องเที่ยวจะเสริมศักยภาพ แม้แต่การส่งออกเราจะมีปัญหาในเรื่องของสกุลเงินบาทก็แล้วแต่ แต่โดยภาพรวมผมก็เชื่อว่ากนง.จะประชุมเหมือนกับซิตี้กรุ๊ปหรือหลายส่วนก็ยังมองว่ากนง.ถ้าจะขึ้นอีกครั้ง น่าจะเป็นไตรมาสที่สาม อีก ศูนย์จุดสองห้า เห็นไหมครับ มันไม่ใช่ง่ายนะครับ ในการที่จะขึ้นดอกเบี้ย แต่เทรนด์นั้นดอกเบี้ยมัน maintain สูงอยู่ นี่คือภาพรวม ฉะนั้นเลือกการลงทุนครับ ผมยังยืนยันว่าปรับพอร์ตให้ดี จะ fluctuate ตลอดเวลาผันผวนตลอดเวลาไปเป็น upside gain นะครับ consolidate เพื่อ upside gain ไม่ใช่ downside risk แน่นอน และเป็นจังหวะซื้อ sector weighted เข้าไปนะครับกลุ่ม telecom ยังยืนยันว่าเป็น Advance กับ True True รวมกับ ดี แท็ก ยังไงซะได้ประโยชน์ แจ็คมามาร่วมของ Cloud ก็จะทำเสริมศักยภาพของ True ได้ ท่านซื้อเป็น call เป็น medium to long term เข้าไปเลยครับ แต่ว่าถ้าจะเป็น trading ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ แต่โดยสภาพ สี่บาทแปดสิบ ห้า บาทตรงนี้สำหรับ True นั้นเก็บได้ในครึ่งปีหลังเมื่อจริงๆจังๆร่วมกับแจ็คมาจริง จะทำให้เติบโตแกร่งไปถึง เจ็ดแปด บาทจำไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสำหรับ sector True นะครับ ห้าจี จะเติบโตแกร่งมาก แต่ในเรื่องของชิปเซมิคอนดักเตอร์ยังยืนยันว่า overweight เข้าพอร์ตให้ดีนะครับ มันมีแต่ Delta Hana เค ซี อี และพรุ่งนี้ Delta จะเทรดกันด้วยบล็อตหนึ่ง ห้าสิบ หุ้นเท่านั้นเอง ทำให้ retail เข้ามาเล่นได้ แต่โดยภาพรวมเขาไม่ split par แต่เป้าหมายนั้นผมไม่รู้หรอกครับ แต่โดยรวมจริงๆแล้ว เค ซี อี Hana Delta ผมแนะนำให้ overweight เข้าพอร์ตไว้ ตลอดสิ้นปีนี้จะทุนจะเล่นรอบ trading ยังไงก็ได้ แต่โดยภาพรวมจริงๆแล้ว กลุ่มท่องเที่ยวนั้นเพิ่งจะเริ่มต้น หก กุมภานี้ tourist จีนมาเต็มมาเที่ยว มาทั้งทางใต้ทั้งอะไรจะเสริมศักยภาพในเรื่องของ service เติบโตแกร่ง และเชื่อมั่นว่าใน คิว หนึ่ง ซึ่งเหลืออีกเดือนนี้กับเดือนหน้าจะปิด คิว หนึ่ง ยังไงซะเซ็ตเหนือทะลุ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ขึ้นมาได้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ จุด ดีที่สุดคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ จุดแน่ โดยการ lead นำของกลุ่มชิปเซมิคอนดักเตอร์ เดลต้า ฮาน่า เค ซี อี แล้วก็กลุ่มพลังงานทดแทนคือเกา จี พี เอส ซี บี กีม อี เอ แล้วก็การคุณเก็บเข้าพอร์ตแทนในกลุ่ม sector ของน้ำมัน เพราะน้ำมันนั้นมีปัญหาเยอะแต่ยังไงซะ น้ำมันมันก็วิ่งอยู่ตรงนี้แหละครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า เหรียญในครึ่งปีแรก และในครึ่งปีหลัง demand มันจะเสริมขึ้น อาจจะทะลุ สาม หลักอยู่ที่ ร้อยถึง ร้อยสิบ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ใครจะมุมมอง แต่ผมเชื่อเมื่อจะ overweight energy แล้วเพิ่มในส่วนของพลังงานทดแทนเข้าไปดีกว่านะครับ ยังยืนยันนะครับ แต่โดยภาพรวมทั้งหมดนี่คือภาพรวมที่ Emerging Market Bull Run Cycle ไหลกลับมา และเฟดยังไงต้อง cut ดอกเบี้ยในสิ้นปีนี้แน่ ๆ จะเป็น ศูนย์จุดห้า จริง หรือจะเป็น ศูนย์จุดสองห้า เป็นอย่างต่ำเกิดขึ้นแน่ เพื่อให้ไม่ให้เกิด hard landing คือ recession soft landing มันเกิดอยู่แล้วที่อเมริกา ยุโรปไม่ต้องพูดถึง นี่คือภาพรวมเพราะสงครามยังยาก ยืนยาวนานต่อไปอีกเป็นปี ยุโรปเกิดหายนะแน่นอน ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าอเมริกาพยายามที่จะขยายหนี้เพดาน สามสิบเอ็ดจุดสี่ billion trillion ยู เอส ดอลลาร์เป็น สามสิบแปด trillion ยู เอส ดอลลาร์เพื่อกู้เงินและมาปรับเปลี่ยน ห้าจี เพิ่มศักยภาพรถไฟความเร็วอะไรก็แล้วแต่ แต่อย่างน้อยก็ล้าหลังจีนไปไกลมากแล้วครับ ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับหนี้สาธารณะสูงขึ้น อาจจะเกิด default ห้า มิถุนาได้ เราก็ฟังและเฝ้าต่อไปเท่านั้นเองสิ่งที่เจเน็ตเยลเลนห่วงวิตกมันอยู่ที่เกมการเมืองของสองพรรคในสภาแล้วครับ คือสภาล่าง นี่คือภาพรวม Republican Control นะครับ Democrat Control ในสภาสูง ยังไงซะสุดท้ายก็ต้องจูนกันอยู่ดีแหละครับ เพื่อของประเทศอเมริกาเหมือนกับในเมืองไทยแหละครับ จะมีเลือกตั้ง การเคลื่อนย้ายวันนี้ หก กุมภาอาจจะเป็นเห็นกันครั้งสุดท้ายเคลื่อนย้าย เพราะกลัวว่าหลังจากนี้ไปแล้ว นายกเกิดยุบมันจะเลื่อนเคลื่อนย้ายลำบาก จะเห็นชัดเจนมาดูแล้วกัน แต่ผมไม่ได้ห่วงแล้วครับ อภิปรายไป สิบห้า สิบหก และการที่กฎหมายลูกของกกตจะเสร็จสิ้นในการแบ่งจังหวะของเขตต่างๆ น่าจะเสร็จสิ้นเดือนนี้ อย่างที่ท่านวิษณุเครืองามบอก สิบห้า มีนาเป็นจังหวะที่จะยุบสภา ก็นับไปอีก สี่สิบห้า วันถึง หกสิบ วัน นี่คือการเมืองไทยครับ ไม่ต้องแปลกใจครับ อาจจะเป็นคณะรัฐบาลต่อเนื่องกัน หรือรัฐบาลใหม่ก็ได้ ยังไงซะ การเมืองก็คือการเมือง ยืนยันนะครับ สิ้นปีเจอกันแน่ครับ เซ็ต Index เพราะเงินไหล flow มาแถบนี้ทั้งนั้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ หนึ่งพันแปดร้อย จุด สวัสดีครับ